สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลังเล การที่ต้องตัดสินใจ หรือการอยู่ในภาวะที่ล่าช้านะคะ ยังไม่สามารถดำเนินการอะไรใหม่ๆได้ ด้านการงาน ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้ใหญ่ บางรายเกี่ยวกับคดีความมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาล หรือมีปัญหานะคะ เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ช่วงนี้ต้องระวังความผิดพลาด ความไม่เรียบร้อยนะคะ ความใจลอย ทำให้ต้องแก้ปัญหาเรื่องของการงานได้ ส่วนท่านที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายทนายความอัยการผู้พิพากษา ช่วงนี้เหมือนช่วงที่มีงานชุกนะคะ เป็นที่ยอมรับเป็นที่นิยม ส่วนเรื่องของการเงิน อาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายจากคนรอบตัว ระวังการถูกหยิบยืม อาจจะไม่ได้คืนนะคะ หากมีการไกล่เกลี่ยเจ้าหนี้ลูกหนี้ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะ ด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความเครียด ไมเกรน ปวดหัว หรือสายตาเปลี่ยนนะคะ ต้องตัดแว่น ตรวจเช็ค เป็นต้น บางรายก็อาจจะมีเรื่องของคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยนะคะ ทำให้ชาวพฤษภต้องดูแล คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความรักเก่านะคะ ก็ยังเข้ามาทำให้จิตใจแปรปรวนนะคะ หรือว่าลังเล เป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นรักใหม่ บางคนก็จะมีความสุขกับชีวิตโสดช่วงนี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ช่วงนี้อาจจะจืดชืดไปบ้าง บางคู่เหมือนการทนอยู่กันนะคะ เพราะความรับผิดชอบหรือความจำเป็น อาจจะต้องมีการเติมความหวานนะคะ ชวนการทานข้าวนอกบ้าน หรือการหยุดพักผ่อนท่องเที่ยว เพื่อเสริมให้ชีวิตรักสดชื่นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ